เอเลยนัดสอตงตัวสข้าปเสดี้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดชักโครกตัวนี้ดูนะ

ล่วงนะเอาดีนะทไม่ได้ต้องเน่องขังเรื่อง่ายเดี่ยวกับนี่เลย

ี mhm. ยปย่อไไปย่อไนเตรนั่วานียางรองนะท่านผู้ชมตัวนี้มันต้องมียางตัวดักตัวดักกินนนะ เคยเห็นวะมันจะเป็นมันบานแล้วก็ยันเข้าไปเงี้ยอยาวประมาณสักสิบเซนก่อนประมาณนี้ไม่มีเลยให้ดูไม่มีายตสำนันเราต้องหาย,ยางตัวนี้มาใส่ตัวนี้สวมตัวนี้ท่านผู้ชมไม่งั้นกลิ่นไม่หายแน่เนี่ยครับยางตัวนี้เา<ม>เราซื้อมาจะไปใส่ตรงนั้นแหละรูเชคโคกนั่นแหละมาดูหน้าตากัน มันก็จะเหนียวเหนียวเนี่ยคล้ายเป็นยางเหนียวเหนียวเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนยางมะตอยอ่ะตัวนี้สวมเข้าไปในชูจะโคกเอาฐานนี้ลงใช่ไหมถ้ามันไม่ได้แล้วก็ตรงเนี้ยปวดคุณขาวไปเอาวางคุณขาวอรอบๆเนี่ยปะไปชมไปดูกัน มันจะเป็นยางเหนียวมากนะจงเนี่ยเหนียวหนึบเลยเป็นกาวเลยคุณขามีรงผสมไปเลยเหนียวเนียวนะ ข,ขันเลยนแล้วข,ขันนอเปื้อนอีกขออีเลมันขอนี่กระแข็งประมาณอะไรก็ได้ที่ไม่สะอาดัะขันขังอะไรนี่ไล็กอะไรที่ไม่ได้อะประมาณขันน้ำอ่ะนี่เราจะแกวให้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันเหนียวมากเลยเนี่ยหมดหมดแล้ว พอหมดปุ๊บก็สวงไปเลยปุ๊บอาจะมีกินวานะมีนมีเลย ตรงนี้เราก็จะปูเขาว,วางวตรงในกาวพอดีนะครับท่านผู้ชมอย่าให้มีรูเด็ดรอ,อดเนี่ยกลิ่นนี่อันตรายมาก ู้เนยัจะได้ใชได้ครับข้อลงไปมาบอกเอารอบนี้ทำให้มันเรียบร้อยไม่ให้มันมีเห่ายนี้เราใส่เข้าไปแล้วตรงแล้วุูถขาลงไป ต้องให้กินขึ้นมาได้แม่จะนกดเดียวแรงขึ้นไม่ได้นนม,ไม่ตรงเยอะก็ไนก็เราล็อ Okay, medium. 一两，一两，一两。 对吧？ ฮะตอนนี้สามารถตั้งได้ป่ะตั้งได้เลยไม่มีวิธีจับอีกไม่มีเลยเดี๋ยวตัวเดียวแล้วตัวเนี้ยอู้ไม่ได้นะ กูต้องปล่อยนะเออไปไออปเลยเอ,อ่ะเขาลงมาเขาลงมาเขาลงมาอ,อ่ะเขาลงมาตอนนี้ล้วก็ตั้งเข้าที่แล้วก็วางแนวปูนขาวเสร็จสับเสึ่งก็จะป่าด้วยฟองน้ำนะครับให้สวย ใครอยากดูวิธีการปาดกองน้ำใต้าฐานจากโคก็ดูเลยครับ ถ้าจะให้ดีนะปูนขาวเราไม่ต้องใส่เอาท่านมาที่มือถาปูอะขาขาวๆมาวางทัดทีมงนแทนปูนขาว ปาดปูนขาวเสร็จให้สวยงามครับพร้อมที่ใช้งานรออีก8ชั่วโมงปูนขาวแห้งแล้วก็เริ่มใช้งานได้เหมือนเดิมครับสำหรับการแก้ไขชะโครกมีกิดเหม็นนะครับทําตามดังนี้เลยขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกทกำลังใจนะครับ